สูตรพริกผัดนะคะ สูตรลับที่ไม่ลับอีกต่อไป เจียวกระเทียมก่อนเลยค่ะ เจียวแค่พอหอมนะคะ ไม่ต้องถึงกับเหลืองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ คนไปนะคะ อันนี้เตาถ่านนะคะ เจียวกระเทียมเสร็จเดี๋ยวเราเทพริกลงไปนะคะ กระเทียมส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ ใส่พริกลงไปเลย อันนี้เราปั่นนะคะ เสร็จแล้วผัดค่ะ อันนี้ใส่รสดีไปด้วยแล้วนะคะ ทำง่ายๆค่ะ แป๊บเดียวก็กินได้แล้วนะคะ อันนี้ใส่รสดีไป 1 ช้อนชา ปรุงรสแค่รสดีอย่างเดียวก็พอแล้วนะคะ เพิ่มความนัวเฉยๆค่ะ คั่วไปจนกว่าจะเปลี่ยนสีนะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลย ทำไว้กินเองที่บ้านก็ได้ค่ะ เอาไว้ผัดไก่ผัดหมูได้นะคะ อร่อยมากค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ทำบ่อยมากค่ะ อันนี้ทำไว้กินนะคะ หอม คั่วไปค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ไฟก็กลางๆค่ะ ไม่ได้แบบแรงมากนะคะ หอมพริกแล้วก็หอมกระเทียมค่ะ ค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว คั่วไปค่ะ น้ำมันมันก็จะลอยออกมาเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ ผัดใหม่ๆนะคะ เอาไปผัดใส่ไก่อร่อยมาก นี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ <coughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ